สวัสดีครับผู้จัดการ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณนาทีคะผู้จัดการอยากแนะนำสมาชิกของสหกรณ์ค่ะลุงเล็กสุขนิรันดร์ค่ะ
ครับ ครับ
ครับเป็นเจ้าเจ้าสวัสดีจ้ะเป็นเป็นเป็นสมาชิกเป็นสมาชิกของสหกรณ์
สวัสดีครับลุงเล็ก ครับผม
มาประมาณสักสามสามปี
ครับ
สามปีได้ละ เข้าสี่ปีจ้ะเข้าสามสี่สี่ปีกับปีนี้แล้ว
สามปี ครับ ครับ แล้วสามปีที่ผ่านมาเนี่ยลุงเล็กได้ใช้บริการของสหกรณ์อะไรยังไงบ้างครับ
ก็ใช่ในนามสหกรณ์ทุกอย่างอ่ะ
ครับสหกรณ์ทุกอย่างใช่ไหมครับ
จ้ะ จ้ะจ้ะ
อะไรบ้างครับทุกอย่างเนี่ย
ก็แม้แต่ว่าเพราะว่า ต้นพันธุ์
ต้นพันธุ์
จ้ะ
ครับก็คือใช้บริการสินเชื่อ
จ้ะ
จากสหกรณ์
จ้ะ
ไปซื้อต้นพันธุ์มาจากที่อื่น
จ้ะ
แล้วก็มาปลูกที่นี่ใช่ไหมครับแล้วเป็นไงบ้างครับตอนนี้
ใช่ใช่ใช่ ก็ผลผลิตก็มองว่าใช้ได้
ใช้ได้นะ
จ้ะ
เอ่อใช้ได้ตอนนี้ถ้าต้นนี้ประมาณสักกี่หมื่นครับ
ก็ยังไม่รู้เลยนะเพราะหลายกิโล
บอกตัวเลขคร่าวๆก็ได้ครับอาจจะได้แบบมีกำลังใจอยู่ในตัวเอง
อ่าก็
ช่อหนึ่งก็
ช่อหนึ่งประมาณ
หนึ่งช่อก็ประมาณสิบกิโลค่ะ
สิบกิโลกิโลกี่บาทครับผู้การ
แค่สิบกิโล
ก็ตอนนี้ถ้าประกันราคาที่บริษัทเดลิกินประกันราคานะคะโลละสองร้อยบาท
ครับ สองร้อยบาท
แต่ถ้าเราขายข้างนอกก็ประมาณสักสี่ถึงห้าร้อย
โอ้สี่ถึงห้าร้อย
ตอนนี้เอาเอาขั้นต่ำก่อนขั้น
จ้ะ
ครับ
ต่ำก่อนว่าช่อละสิบโลโลละสองร้อยก็เท่ากับช่อละสองพันขั้นต่ำ
ครับ ก็ไม่ต่ำกว่าสิบช่อ
เพราะนี่ประมาณสิบสิบช่อ
สิบไฟช่อก็สองหมื่นกว่าบาท
สิบกว่าช่อก็ประมาณ สองร้อย
โอ้โห
ก็เราเข้าข่าวสักหมื่นสบาทหรือห้าพันก็พอแล้ว
เอาแค่นั้นพอใช่ไหม
แค่นั้นพอ
นะครับเอาแค่นั้นพอ
มากไป
ก็สามารถก็คือถ้าขายผลผลิตเรียบร้อยนะครับเอ่อพี่เล็กก็มีรายได้มานะครับก็เอาไปชำระคืนให้กับ
จ้ะ ใช่ใช่จ้ะใช่
สหกรณ์ใช่ไหมครับ ก็หมุนเวียนในเรื่องของการประกอบอาชีพด้านการเกษตรอยู่ตลอดเวลา
อ่าก็หน่วยเนียนเขาสนับสนุน
ครับอยู่เนี่ยสนับสนุนนะครับ
ก็ก็นี่ทางสหกรณ์ก็ให้เป็นไร่เป็นศูนย์การเรียนรู้เลยค่ะเพราะเดี๋ยวทางสหกรณ์ก็อยากจะให้ลุงเล็กเนี่ยเป็นกลุ่มแรกเขาเรียกว่าเป็นครูเป็นครูเกี่ยวกับพืชอินทผลัมให้ให้สอนวิธีการหรืออะไรเนี่ยแนะนำสมาชิกกลุ่มที่สองรอบที่สองต่อไป
ครับครับ ครับ อ๋อแสดงว่า
เรียกเป็นปราชญ์ปราชญ์เป็นปราชญ์
เป็นปราชญ์ ถ้าเป็นพระก็คือพระรุ่นแรก ออกเหรียญได้เลยครับลุงเล็ก
ก็ยังไม่ยังดีจากคุณภาพจะดีขนาดก็ยัง
โอเคครับตอนนั้นไม่เป็นไรเรียนรู้กันได้
พอเพิ่งปีแรก เพิ่งปลูกปีแรก
ครับ เขาตอนนี้มีประมาณสักกี่ต้นครับ
ประมาณสามสิบต้น
สามสิบต้นนะครับ
ที่ที่เป็นที่ออก
ที่เป็นสามสิบ
ที่ออก
ทั้งหมดละฮะแล้วทั้งหมดอ่ะ
ต้น ทั้งหมดประมาณร้อยกว่าต้น
แล้ว
ร้อยกว่าต้นนะครับก็อีกประมาณกี่เดือนครับจะเก็บผลผลิต
จ้ะ ประมาณ ไก่เคียงอีกประมาณ หกสิบวัน
หกสิบวันนะครับหกสิบวันแล้วก็จะได้จับเงินเป็นก้อนแล้วนะครับจับเงินเป็นก้อนซึ่งเป็นผลผลิตจากการที่ พอยืมมาจากสหกรณ์นะครับเข้าสู่โครงการเรื่องของการส่งเสริมอาชีพพอขายผลผลิตได้ปั๊บนะครับเราก็นำเงินไปคืนให้กับสหกรณ์ก็จะหมุนเวียนไปแบบนี้นะครับ
จ้ะจ้ะ จ้ะ
แล้วสามปีที่ผ่านมา มีความรู้สึกว่าเป็นสมาชิกสหกรณ์แล้วมีความสุขมากน้อยขนาดไหนครับพี่เล็ก
ก็เขาก็ติดต่อบริการดี
บริการดีนะครับ
จ้ะผู้จัดการเขาบริการดี
นะครับโอ้ผู้จัดการยิ้ม
บริการบริการดีเพราะว่ามีไรก็พอโทรไปเขาก็มาดูแลในไร่มังเลย
แก้เปเลย โอ้ตลอดเลยใช่ไหมครับตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำเลยใช่ไหมครับ
จ้ะ จ้ะจ้ะ
แล้วก็ทราบว่าตอนนี้ทางสหกรณ์เนี่ยก็มี ร้านค้าของสหกรณ์อยู่ด้วย
อ่าชายหมีอยู่
นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็สมมติถ้าผลผลิตก็ยังสามารถที่จะไปขายที่ร้านสหกรณ์ได้
จ้ะจ้ะ
ใช่ไหมครับ แล้วปีหกสามเนี่ยลุงเล็กได้ทราบข่าวไหมครับว่า สหกรณ์เครดิตยูเนี่ยนบ้านซ่องจำกัดเนี่ยเขาได้รางวัล
อ๋อทราบแล้วผู้จัดการเขาบอก
รางวัลอะไรครับ
รางวัลระดับประเทศ
ระดับประเทศเป็นไงครับก็คือเขาเรียกว่าสหกรณ์ดีเด่นแห่งชาติ
ก็
ประเภทเครดิตยูเนียน นะครับก็คือสหกรณ์เครดิตยูเนียน Bansong จำกัดนะครับได้รับรางวัล สหกรณ์ดีเด่นแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
จ้ะ
ลุงเล็กในฐานะที่เป็นสมาชิกสหกรณ์นะครับมีความรู้สึกอย่างไรบ้างครับที่ว่า เราเป็นเจ้าของสหกรณ์ด้วย
ก็
แล้วสหกรณ์เราเนี่ยได้รางวัล อันทรงเกียรติรางวัลนี้ครับ
ก็ดีก็ดีใจกับสหกรณ์ด้วย
ครับ
ก็ว่าผู้จัดการเขาบริหารดี
ครับ
บริหารดีทุกอย่างแหละเพราะว่าพอมีอะไรโทรไปเขาก็มาดูแลอะไรทุกอย่าง
ครับ ครับ ดูแลทุกอย่าง
จ้ะ
แล้วอย่างอื่นนะครับ แล้วแล้วลุงเล็กอยากจะช่วยผู้จัดการอยากจะช่วยสหกรณ์ไปบอกกล่าวกับคนอื่นสมาชิกคนอื่นอย่างไรบ้างครับ
ก็ให้พระนี่ได้ให้ทั้งสหกรณ์ประสานถ้าว่าใครจะปลูกต่อหรือว่าอะไรจะแบบไหนก็
ครับ
ให้ติดต่อทางยูเนียนได้
ยูเนียนแล้วก็ลุงเล็กนี่ยินดีที่จะเป็น เอ่อเขาเรียกว่าอะไรมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน
จ้าจ้ามาแลกเปลี่ยนได้
นะครับมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันในช่วงแรกนะ
จ้ะ
มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้แล้วก็เป็นเรื่องของการอาชีพ เอ่อลักษณะแบบว่าที่ทางสหกรณ์นะครับส่งเสริมเป็นอาชีพ รองแต่ตอนนี้อาชีพรองเนี่ยจะแซงหน้าอาชีพหลักแล้วใช่ไหมครับที่ผู้จัดการว่าไว้นะครับ
ใช่เป็นใช่ ใช่ค่ะใช่
ผู้จัดการมีอะไรเสริมไหมครับ
ก็ เดี๋ยวให้พี่ให้ลุงเล็กเดี๋ยวพอเราเปิดเราเปิดกลุ่ม
อืม
รอบอ่าถามความสมัครใจของสมาชิกจะปลูกอินทผลัมชุดที่สองนะก็จะต้องรบกวนให้ลุงเล็กเนี่ยไปเป็นครูเหมือนกับครูอาสาสอนวิชาแนะนำให้
อืม อืม ก็คือสหกรณ์มีแผนอยู่แล้วแต่ว่าเป็นแผนที่ต้องไปสอบถามความต้องการของ
นะคะ
ใช่ใช่จ้ะ
สมาชิก นะครับแล้วสมมติถ้าสมาชิกต้องการเนี่ยก็คือมาเข้าโครงการไว้สหกรณ์ก็จะมีการเขาเรียกว่าอะไรการ การ เรียนรู้และปฏิบัติไปพร้อมๆกันโดยให้ลุงเล็กที่ประสบผลสำเร็จแล้วเนี่ย
ค่ะ
เป็นครูช่วยสอนให้กับสหกรณ์
อืม
นะครับดีไหมครับอย่างนี้
จ้าจ้าได้ได้
ดีนะเป็นการช่วยกัน
แล้ว ค่ะแล้วก็ผลผลิตของลุงเล็กในส่วนนี้เดี๋ยวทางสหกรณ์จะเข้าไปในโครงการบ้านซ่องพลาซ่าเขาเรียกตลาดออนไลน์
อ่าบ้านซ่องพลาซ่าครับตลาดออนไลน์
ตลาดออนไลน์ไม่ต้องเป็นกังวลส่วนหนึ่งแล้วก็ที่ของบริษัทเดลี่กรีนที่ว่าเราประกันราคากิโลกรัมละสองร้อยอยู่แล้วด้วย
อ๋อ
ใช่ มีตลาดรองรับ
ลุงเล็ก ท้ายนี้นะครับลุงเล็กอยากจะฝากอะไรให้กับสมาชิกสหกรณ์ เครดิตยูเนียนบ้านซ่องมั้งครับในเรื่องของการประกอบอาชีพในเรื่องของการที่สหกรณ์ได้รับรางวัลสหกรณ์ดีเด่นแห่งชาติ นะครับอยากจะให้ลุงเล็กเป็นเป็นกระบอกเสียงนะครับเพื่อที่จะแจ้งไปยังสมาชิกของสหกรณ์เครดิตยูเนียนบ้านซ่องครับ
อืมก็
สักหน่อยครับพี่เล็ก
พูดอย่าง ก็ก็ก็ให้ยูเนียนแต่ยูเนียนเขาทำพอยูเนียนเขาทำดีอยู่แล้ว
ครับ
คือพนักงานเงินก็มองว่าบริการดี
ครับ
บริการดีทุกอย่างแล้วก็ บอกก็มองว่าดีแหละ
ครับ
แต่ผู้จัดการกับ เลขาเขาก็ดีดูแลดูแลตลอด
ครับ ครับ
ดูแลมาตลอดเพราะว่ามีปัญหายังไงหรือว่ายังไงพอโทรไปเขาก็มาดูแล
ครับผม
มาดูแลให้
ครับ
พอเขาบริการดีอ่ะมองเลยว่า
ก็ ก็สรุปก็คือว่า ลุงเล็กมีความสุขกับสหกรณ์
จ้ะจ้ะ
เครดิตยูเนียนบ้านซ่องจำกัด
จ้ะ
นะครับแล้วก็ยิ่งสหกรณ์ได้รับรางวัลพระราชทานเนี่ยก็ยิ่งมีความสุขมากขึ้นอีก
อ่าอ่าจ้ะ
นะครับก็ ท้ายที่สุดนี้นะครับในส่วนของศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยีการสหกรณ์ที่สิบหกนะครับก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับ ลุงเล็กนะครับที่ได้ให้ความรู้ในเรื่องของการประกอบอาชีพนะครับแล้วก็ความรู้สึกนะครับที่มีกับสหกรณ์เครดิตยูเนียนบ้านซ่องจำกัดนะครับที่ได้รับรางวัลพระราชทานนะครับสหกรณ์ดีเด่นแห่งชาติในครั้งนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณครับ
จ้ะ จ้ะจ้ะ
สวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดี
สวัสดีครับ
คุณนาทีคะวันนี้ผู้จัดการจะแนะนำสมาชิกของสหกรณ์
สวัสดีค่ะ
ครับ
อีกท่านหนึ่งค่ะท่านนี้พอดีทางสหกรณ์นะส่งเสริมการเลี้ยงโคขุนค่ะ
ครับ
ส่ง
ค่ะตอบเลยนะ
พี่ชื่ออะไรครับ
แนะนำ
ละเมียดจันพรมค่ะ
ละเมียดจันพรมนะครับเป็นไงบ้างครับอยู่กับสหกรณ์เครดิตยูเนียนบ้านซ่องจำกัด ตั้งแต่ปีไหนครับ เป็นสมาชิก
เป็นสมาชิกตั้งแต่ ปีสี่สอง
ยี่สิบกว่าปีแล้ว
จ้ะ
นะครับยี่สิบเอ็ดปี
จ้ะ
แล้วมีความรู้สึกอย่างไรบ้างครับที่เป็นสมาชิกสหกรณ์เครดิตยูเนียนบ้านซ่องจำกัดมีความสุขดีไหม
ดีรู้สึกว่ารักสหกรณ์
ครับ
แล้วก็ สหกรณ์ก็ดีให้บริการดี
ครับ
แล้วป้าก็เป็นผู้นำกลุ่ม
ครับ
ของสหกรณ์มากี่ปีป้าจำไม่ได้
ครับ
<laughs> ป้าก็ได้รับ การดูแลจากสหกรณ์ป้าก็มาถ่ายทอดให้สมาชิก
ครับ
ต่อ
ครับ
ป้าก็ได้รางวัลนะ
เช่นเช่น เช่นเรื่องอะไรบ้างครับ ที่มาถ่ายทอดให้กับสมาชิกต่อ
เช่น เช่นเรื่อง ทุกอย่างอะที่ทางสหกรณ์ให้ป้ารับรู้อะป้าก็จะมาให้สมาชิกรับรู้
ครับ เช่นอะไรเรื่องเรื่องการเลี้ยงโคขุน
ต่อ ขุนการ
ทำ
การ กู้กฎระเบียบแล้วก็การสื่อสารสมาชิกว่าสหกรณ์มีอะไรบ้างตอนนี้
อ๋อ ครับ ครับ
จ้ะ
ก็คือว่าป้าเป็นประธานกลุ่มใช่ไหมครับอย่างนี้เป็นประธานกลุ่มก็คือว่าเวลาไปประชุมที่สหกรณ์ได้รับรู้ข้อมูลข่าวสารจากสหกรณ์แล้วเนี่ยก็มาส่งต่อถ่ายทอดต่อให้กับ
จ้ะ จ้ะ จ้ะจ้ะ
ลูกกลุ่มที่อยู่ในบริเวณนี้ในละแวกนี้ว่าปัจจุบันนี้เขามีกติกาเรื่องการกู้อย่างไรกู้ได้จะต้องทำอย่างไรใช่ไหมครับเพื่อที่จะให้เป็นกติกาเดียวกันของสมาชิกสหกรณ์
จ้ะ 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 จ้ะ
นะครับและอย่างอื่นนะครับผู้จัดการ
ก็จะมีในเรื่องของอ่าสวัสดิการแรกก็คือเป็นในเรื่องของสวัสดิการสวัสดิการเงินกู้ส่งเสริมการเลี้ยงโคขุน
ครับ
สมัยเอ๊ะของกลุ่มน้ำเมียดนี่ได้เริ่มตั้งแต่ตอนกี่หมื่นคะเนี่ยเราเลี้ยงเมื่อปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดอะตอนที่สหกรณ์ให้วงเงินกู้เท่าไหร่คะตอนนั้นจำได้ไหมคะตอนเริ่มแรกห้าห้าหมื่น
ตอนนั้น ห้าหมื่นหรือเจ็ดหมื่นอ่ะ อ่า
ค่ะ
แล้วก็มาเจ็ดหมื่น
เริ่มต้นใช่ไหมครับ
ค่ะ
เริ่มต้น
ได้ตั้ง
เริ่มต้น
ที่ประมาณห้าหมื่น
ห้าแล้วจ้ะ
ค่ะ
ห้าหมื่นเจ็ดหมื่นตอนนั้นประมาณกี่ตัวครับเริ่มต้นประมาณกี่ตัวครับ
ก็
ที่เลี้ยง
เจ็ดตัว
เจ็ดตัว เจ็ดตัวเริ่มใช้ธุรกิจสินเชื่อจากสหกรณ์
จ้ะ
ประมาณห้าหมื่นถึงเจ็ดหมื่น
จ้ะ
ใช่ไหมครับประมาณเจ็ดตัวเมื่อประมาณปีไหนครับ
ต้นปีนี่แหละจ้ะ
สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดค่ะสองพัน
ต้องผู้จัดการ อ่าแล้วว่า
ห้าร้อยสี่สิบ
ห้าร้อยสี่
สี่สี่เจ็ด
เจ็ด สี่สิบเจ็ดห้าสิบเจ็ด
สิบแปด
ผ่านมาประมาณสิบ
สิบห้า
ห้า สิบห้าปีตอนนี้มีวัวเลี้ยงอยู่กี่ตัวครับ
รวมทั้งหมด
ประมาณ
แปดสิบได้ไหม
แปดสิบได้นะครับโอ้โหแปดสิบ
<laughs> จำได้
แปดสิบคูณตัวละประมาณเอ่อห้าร้อยโลโลละประมาณร้อยบาท ตัวละห้าหมื่นบาท
แปดห้าสี่สิบก็ตกประมาณหลักล้านมันรวมทุนด้วย
ไม่ไม่ไม่ถึง
รวมต้นทุนด้วยรวมอะไรด้วย
<laughs> รีบบอกไม่ถึงเนี่ย ก็ใช้
ตอนนี้กิโลมันไม่ถึง
ครับ
ค่ะ
ก็ใช้บริการของสหกรณ์มาตลอดเลยใช่ไหมครับ
จ้ะใช่ตลอด
นะแต่เรื่องของสินเชื่อเรื่อง
นั่นแหละ
การเลี้ยงโคขุนซึ่งเข้าร่วมโครงการด้วยนะครับ
การเลี้ยงของคุณจ้ะจ้ะจ้ะ
นะครับ
ก็ประสบความสำเร็จอ่ะ
ประสบความสำเร็จนะ
จ้ะ
แล้วในเรื่องของสวัสดิการเห็นว่ามีสวัสดิการตั้งหลายรูปแบบ
ใช่ค่ะ
นะครับอะไรบ้างครับบริการที่
ก็ที่อ่ามีสามีของคุณละเมียดค่ะได้รับสวัสดิการยกหนี้
ครับ ครับ
คือตอนนั้นน่ะร่างกายยังแข็งแรงอยู่แล้วก็ไปกู้มาประกอบอาชีพอย่างเงี้ยค่ะแล้วพอดี
อือฮึ
เกิดประสบปัญหาสุขภาพไม่สามารถทำงานได้สหกรณ์ก็ยกหนี้ให้สี่หมื่นกว่าบาท
อืม
ไปเมื่อสิบประมาณสิบปีที่แล้ว
สหกรณ์ก็ดูแลตลอดใช่ไหมครับช่วงที่
ใช่ค่ะ
จ้ะ
จังหวะ
ค่ะ
จ้ะจ้ะ
เราเจ็บไข้ได้ป่วย
จ้ะ
นะครับก็ยกหนี้ให้
ค่ะแล้วก็มีสวัสดิการตอนนี้สหกรณ์จ่ายเป็นรายเดือนให้อยู่ค่ะก็มีส้วัสดิการไร้ความสามารถอ่าร้อยละหนึ่งของได้หนึ่งเปอร์เซ็นต์ของเงินค่าหุ้น
โอ อื
ได้อยู่เดือนละเท่าไหร่ครับป้าเมียตอนนี้
ม
ห้าร้อยกว่าบาทที่
ห้าร้อย
ห้าร้อยกว่าบาท
สวัสดิการ
จากค่าหุ้น
แล้วก็จากสวัสดิกา
หนึ่งเปอร์เซ็นต์
มีสวัสดิการเอื้ออาทรผู้สูงอายุอีกค่ะ
รผู้สูงอายุ
ของสหกรณ์อีก
อีกค่ะอีก
จ้ะ
นะครับ
ร้อยละหนึ่งเปอร์เซ็นต์ร้อยละหนึ่งของเงินค่าหุ้นก็อีกห้าร้อยกว่าบาท
โอ้ ก็รวมแล้วประมาณเกือบพันกว่าบาท
ไม่ถึง
พันกว่าบาท
พันกว่าบาทก็คือสิ่งที่สหกรณ์ช่วยเหลือจุนเจือ
จ้ะจ้ะ
ดูแลในยามที่เจ็บไข้ได้ป่วย
จ้ะ
นะครับเป็นไงครับ ดีไหมครับโครงการนี้
ดี
แล้วอย่างอื่นนะครับสวัสดิการอย่างอื่น
ก็ยังมีสวัสดิการเงินกู้อย่างรถคันนี้ค่ะพอดีช่วงนั้นเขายังไม่มีรถค่ะก็ไปไหนมาไหนก็ลำบากจะพาอ่า
ครับอืม ลำบาก คนไข้
คนไข้ไปโรงพยาบาลก็ลำบากก็เลยไปขอกู้เงินกับสหกรณ์กับสหกรณ์น่ะเป็นเงินสดแล้วก็ไปซื้อรถคันนี้มาก็เป็นสวัสดิการของสหกรณ์ที่เป็น
อืม อืม แสดงว่า
ของสมาชิก
ตั้งแต่เริ่มต้น
ค่ะ
จนถึงปัจจุบันนี้
ค่ะ
จ้ะ
นะครับลมหายใจเข้าออกอยู่กับสหกรณ์ตลอดไหมครับ
จ้ะจ้ะตลอดตลอด
ตลอดนะ ตลอดนะครับ รู้สึกมีความสุขกับสหกรณ์ไหมครับ
มีความสุขก็รู้สึก
มีความสุขอย่างไรบ้างครับ
ก็ดีเวลา
ยี่สิบกว่าปีที่ผ่านมา
ก็ มองแล้วเป็นกันเองดีเดือดร้อนไปปรึกษาผู้จัดการได้มีอะไรไปได้ผู้จัดการก็ให้ความคิดเห็น
ครับ ครับ
ตลอด
ก็คือผู้จัดการคอยช่วยเหลือคอยแก้ไขปัญหาให้ตลอดเวลานะครับว่าอย่างนั้นนะ
จ้ะ จ้ะจ้ะ จ้ะ
เอ่อ พี่ละเมียดทราบไหมครับว่าปีนี้ เขามีการประกวดสหกรณ์ดีเด่นแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ย นะครับแล้วสหกรณ์เครดิตยูเนี่ยนบ้านซ่องจำกัดนะครับได้เป็นที่หนึ่งของประเทศ สหกรณ์ดีเด่นแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับซึ่งมีหลายสหกรณ์คัดเลือกเข้าไปนะครับแล้วสุดท้ายก็คือสหกรณ์ระดับประเทศเนี่ยระดับชาติเนี่ยก็คือสหกรณ์แห่งนี้ พี่ละเมียดมีความรู้สึกอย่างไรกับ สหกรณ์ที่เราเป็นทั้งเจ้าของเป็นทั้งผู้ใช้บริการนะครับแล้วก็เป็นสมาชิกสหกรณ์แห่งนี้ครับ
ดีใจแล้วก็ปลื้มใจด้วยที่ว่าสหกรณ์มีความสามารถแบบนี้
ครับ ครับ
แล้วก็ ก็ภูมิใจอ่ะ
ครับ
ที่ร่วมกันมาแล้วได้มาถึงขนาดนี้อ่ะ
ครับ แล้วอยากจะบอกอย่างอื่นไหมครับที่เกี่ยวกับสหกรณ์เครดิตยูเนี่ยนบ้านซ่องแห่งนี้ครับ
ก็ดีอยู่แล้วอ่ะ
ครับ ผู้จัดการเป็นไงครับ
<laughs> ผู้จัดการก็ดี
ฝ่ายจัดการ
ก็ดี
ฝ่ายคณะกรรมการ
ดีทั้งหมดอะสหกรณ์อ่ะ
โอ้ ครับ
<laughs> ที่
มีทั้งหมดนะ
จะ
ครับ แล้วฝ่ายสมาชิก
สมาชิกก็ ดี
อยากจะเป็น ตัวแทนให้กับคณะกรรมการ นะครับให้กับฝ่ายจัดการอย่างไรบ้างในการที่จะบอกกล่าวให้กับสมาชิกอื่นๆอีก สามพัน กว่าคน สี่พัน กว่าคนเนี่ยได้รับรู้ว่าสหกรณ์เนี่ยณวันนี้มีผลการดำเนินงานเป็นอย่างไรบ้างแล้วก็มีรางวัลอันทรงเกียรติอย่างไรบ้างพี่ละเมียดอยากจะมีแนวทางในเบื้องต้นอาจจะประชาสัมพันธ์ให้ลูกกลุ่มของพี่ละเมียดทราบอย่างไรบ้างครับ
ก็มีข้อแนะนำแบบว่าตั้งกระเดิมมานะก็แนะนำว่าให้สมาชิกเนี่ย ทำการส่งเงินหรืออะไรให้ดีอย่าให้มีประวัติอะไร
ครับ
ทางสหกรณ์จะช่วยเหลือทุกอย่าง
โอเคครับ
ใครเดือดร้อนหรือว่ายังไงให้ปรึกษาผู้จัดการหรือว่าเขาไปหาสหกรณ์อย่าหันหลังให้สหกรณ์ให้เดินหน้าเข้าหา
ครับ อืมอย่าหันหลัง อย่าหันหลังให้กับสหกรณ์โอ้ยคำนี้ดีมากเลยครับให้เดินหน้าเข้าหาครับ
ให้เดินหน้า จ้ะ ให้เดินหน้าเข้าหาสหกรณ์
ครับ
แล้วเขาจะช่วยเหลือเราได้
แล้วสหกรณ์จะช่วยเหลือเราได้โอ้โหทิ้งท้ายไว้
จ้ะ เขาจะเขาจะออกความคิดเห็นให้เราว่าเราต้อง ทำอย่างนี้เขาจะได้มีแนวทางแก้ไขให้
ครับ ครับ ครับคำคมมากเลยครับ ให้เดินหน้าเข้าหาสหกรณ์ อย่าหันหลังเข้าหาสหกรณ์เมื่อเดินหน้าเข้าหาแล้วสหกรณ์จะสามารถช่วยแก้ไขปัญหาให้กับสมาชิกได้โอ้ยพี่ละเมียดทิ้งท้ายไว้
จ้ะ จ้ะ
สวยงามมากเลยครับคำนี้ถือว่าเป็นคำคมเลยนะ ก็ ในส่วนของผู้จัดการมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ก็วันนี้ก็พอดีได้โอกาสค่ะเอาบัญชีฟาร์มมาให้สมาชิกด้วย
โอ้ ครับ
เพราะว่าวันนี้ทางสหกรณ์ก็มีเป้าหมายที่จะยกระดับ
โอ้ ครับ
ยกระดับการประกอบอาชีพให้กับสมาชิกโดยให้การทำบัญชีฟาร์มบันทึก
อืม
ค่ะให้เป็นรูปเล่มให้ชัดเจนค่ะ
โอ้ดีเลยครับดีเลยครับ
ก็อันนี้ก็จะมีทิ้งท้ายด้วยค่ะว่า บัญชีฟาร์มจดแล้วกำไรงาม
มอบให้กับพี่ละเมียด
<laughs> มอบให้ค่ะมอบให้
จ้ะ
โอเค
จ้ะ
สมาชิกค่ะ
โอ้ ดีครับเป็นเรื่องของการที่จะได้รู้ข้อมูลค่าใช้จ่ายรายละเอียดว่าเราจ่ายอะไรยังไงบ้างเป็นต้นทุนบัญชีความแล้วเราจะได้รู้เรื่องของรายได้สุดท้ายแล้วหักกันแล้วเหลือรายได้
จ้ะ
ผมว่าครั้งนี้ก็น่าจะ หลายแสนอยู่ เพราะใช้สมุดเล่มนี้แล้ว
จ้ะจ้ะจ้ะ
นะครับ ก็ขอให้พี่ละเมียดนะครับมีความสุขนะครับกับการเป็นสมาชิกสหกรณ์เครดิตยูเนียนบ้านซ่องจำกัดนะครับแล้วก็ขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปครับ
จ้ะ จ้ะ
ศูนย์สิบหกก็ต้องขอขอบคุณครับขอบคุณครับ
จ้ะ จ้ะ